ต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับยังอยู่ที่อูเซียนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มารีวิว นี่ครับ สองคันนี้ น่าจะอยู่โซนภาคกลางเนี่ยอะไรนะไปไหน ชัยนาทฮะ ชัยนาทภาคกลางเนาะ อู้ เสือก อะไรนี่แฮชแท็ก อูอีสานใต้ดำแต่ง
อะไร
โอ้ไฟเยอะ
จัดไป ที่เดิมนะช่างเจ้า
อู้ ไฟอะไรตัวไฟอะไร
ที่เดิมที่เดิม
บางฝุ่นท้องช้าง
เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ไม่เคยมีประวัติวิ่งหนีตามปั๊มน้ำมันอ่ะ
รับดินเต็มๆ
อย่างน้อยไม่มีประวัติวิ่งหนีในปั๊มน้ำมันอ่ะ ไม่เคยมีประวัติแบบวิ่งไล่จับตามปั๊มอะไรอย่างนี้นะ
บางคนเลด นะครับตรงนี้ เขาเชื่อมใหม่แล้วเขาปัดให้เงา คันนี้จะเอาไปเดินท่ออยู่ที่ภาคกลางนะครับ ต้องโหดจัด ห้องเครื่องก็น่าจะไปทำที่เอ็มตีระเบิดนะครับได้ข่าวมาแบบนี้คันนี้ เบ้าบันได คันนี้ระบบไฟครับบอยไฟดีด วันนี้พาเมียมาด้วยอ่ะ เมียก็ดีดผัวครับผัวก็ดีดเมีย <laughs>
ยังไง
อันนี้กี่ชั้นครับเนี่ย
7 ชั้นครับ
7
มันย้อยอันนี้มันย้อยลงอย่างนี้ อันนี้เขางอติดเลย
ยัง คงฮิตอยู่นะครับระบบไฟนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงหน้านะครับ ไฟเหมือนของไทยไหมนี่ ไทยไหม อันไฟไทยวะอัน ไฟไทยวะ อันนี้สั่งมาเป็นชุดเลยใช่ไหม PCY วะ ชุดนี้เยอะนะ เฉพาะกันชนไฟ เกือบแสนละ ครึ่งแสนไป นี่อีกคันหนึ่งครับ อันนี้กี่ชั้นนี้8ชั้นเหรอ
ฝั่งนู้นยังเยอะเลย
บอยไฟดีดรับจบ เพราะว่าคันนี้เยอะกว่านะเพราะไฟเยอะกว่า ฮะ
ดันไปข้างในนี่
ช่างเลิศ อันนี้กี่ชั้น ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
สี่ครับ สี่ครับ พอดีนะลุง
เอาพอดีมาจับไว้อยู่แต้มเร็ว ไว้ ปั้นแม่
โดมิเนเตอร์ทั้งคู่ครับ คันนี้จะเป็นดัม เหล็กทั่วไปนะครับ
ดึงออกมาข้างในดิเบียร์ ดึงนี่ก็ได้อ่ะ
คันนี้ไปไหนช่าง คันนี้ไปอยู่ไหน
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อีก
ครับ
อันนี้อะไร 8C ป่ะ
8 ที
โอ้ 8C 8C แปลงหน้าครับ
ติดอ่ะ ยกขึ้นไว้
ยังไม่ทำสี ฮะ ขายป่ะ
อย่าสั่นดิ บอกข้าหนูไหม
มารอบนี้มี slope ตรงนี้ให้ด้วยครับนี่ slope อย่างนี้ เห็นไหม กันดินติดตรงนี้ ต้องเจียตรงนี้ออกด้วย เข้าท่าอยู่ ต้อง slope ตรงนี้ด้วยนะ ช่างมาทำงานนี้ได้กี่เดือนละ
นาน เดือนกว่าๆแล้ว
เดือนกว่าๆละ
ครับ
สวมแขวนพระอะไร
ลงไปเจียม
หลวงปู่เจียม สุดยอดแล้วหลวงปู่เจียม ใครมีหลวงปู่เจียมนี่ถือว่า ดี ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมยังนับถือเลย โอ้สุดแท้คันนี้นี่ แท็บเล็ต โอ้ 8C ซะด้วยคันนี้น่าจะ ล้านอัพ ใช่ไหมช่างเลิศ ฮะ ช่างเลิศ
ครับโอ้
อันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อีก
ทำอย่างเดียว
ทำอย่างเดียวนะ ไหนช่างเมย์อ่ะ
โอ้ไม่มาหลายวันแล้ว
เอา
ตายไหนหรอก
นี่
ไม่มาหลายวันแล้วนี่
ไม่มาหลายวันแล้ว อุ้ย นี่เดี๋ยวมาดูคันนี้กัน ดูบันได ของแท้ซะด้วย ไอ้ 7E ป่ะ นั่นอะไร
นี่ขอบเจ็ด
ติดฟิล์ม จันเจ้าไม่ต้องไปหากินไหนหรอกหากินอยู่แถวนี้
งานอื่นเขา ตอนนี้
ทำแต่เมกาจนแบบ รู้หมดแล้ว คันนี้ได้บันไดแท้มาด้วยนะ 7E ว้าคัสซีก็โอเคนะครับ สวยอยู่ รถใครรายงานตัวด้วยคันนี้ ทางอู่เขาก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆนะ หลายคันอยู่ สปุย ต้มน้ำกินหน่อยสปุย มีไหม อะไร
คลังพี่คลัง
ฮะ ว้า ไม่บอกเลยสปุย ให้กินอย่างนี้เลยนะ
มีเลยพี่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตายายไม่นอน
รอยตายายกัน
ตายายไม่หลับเลยเอาแกไว้ข้างบน
ได้สปุย
ไม่รู้ไปไหน
ใครขโมยมีดไป คืนด้วย
เลทแผ่นแค่นั้นเอง29,500ขาด500ถึง30,000
ฮะ <laughs> แผ่นเท่าไหร่
แผ่นเท่าไหร่
เพราะแผ่นเลทเกือบ30,000แล้วเหรอ
แพงเลย
แพงชิบหายเลย
ขาด600จะถึง30,000
วู้
ขอโทษได้ไหมล่ะต้อ
ว้า แผ่นเลท30,000ไป
ถ้า40,000ไปด้วยอีกต้องตามค่าส่งนั่น
คันนี้ไปอยู่ไหนนี่คันนี้
นะครับคันนี้อยู่สังขะ
เนี่ย สังขะ
ครับ
โอ้ จัดจ้านย่านสังขะ
เอาข้ออันนั้นเนี่ยแป๊บที่โยงไปหา
อันนู้นก็ชัยนาทนะครับ
มัน
แซ่บ แซ่บแซ่บ
ด่วนพอดีนัดช่างติดคิวก็เลยยังไม่ได้ขัดสีหัวมันต้องขัดอีกก่อน
ไหนนี่นะ
ครับพ่นตั้งสี่รอบมันไม่เต็ม มันเต็มอยู่แต่มันไม่กลบ มันต้องลูบดูพันแล้วก็ขัด
สีแดงเหรอ
ฮะ
แดงเหรอ
แดงแก้วประกายไอ้สีกากเพชร
ดูสบู่ตัดบางฝุ่นนี่ว่ะ ปุ๊ย
ครับผม
สงกรานต์กลับบ้านไหม
น่าจะไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
โควิดพี่
เอ้า
อยู่อูดีกว่าพี่ปลอดภัย เดี๋ยวเปิดเพลงเต้นหน้าอูคนเดียวก็ได้พี่
เหรอ เอางั้นนี่ ไม่หยุดวะ
หยุดแล้วพี่สงกรานต์หยุดไปไม่รู้จะไปทำอะไรพี่
ไปเล่นน้ำไง
น้ำก็ไม่ได้เล่น
เอาไม่ใช่เขาให้เล่นน้ำนี่
จะได้เราให้ลูกพี่เปิดปั๊มหน้าเล่นหน้าบ้าน
โอ้ใครจะมาให้ฉีดตรงนี้
นี่แล้วเอาวัวหลังบ้านมา4 ตัวเล่นกับวัวหลังบ้าน
เหรอ
เอาวัวหลังบ้านมาเล่นน้ำด้วย
อ๋อ พูดความคิดดีว่ะ
โควิดพี่กลับบ้านไปมันอันตรายครับ
เนาะ
อันตราย
เดี๋ยวต้องไปกักตัวอีก
ใช่พี่ เสียเวลาการทำงาน
ไปฉีดวัคซีนไหมสปูจ
ฉีดครับผมชิโนฟาร์ม2 เข็ม
โอ้ชิโนฟาร์ม
นะครับ ไปฉีดอยู่อยุธยานั่นพี่
อู้ไปฉีดอะไรไกลแท้
ก็ตอนนั้นทำงานอยู่ขอนแก่นลงทะเบียนได้อยู่อยุธยาก็เลย
อ๋อ
ต้องไปฉีดที่อยุธยา
ทำ
ไปกลับ2 รอบ
ไมถึงออกจากงานน่ะ
มันเหนื่อยพี่
เหนื่อย ทำอะไรไม่เหนื่อยล่ะ นอนอยู่เฉยๆตัว
เหนื่อยหมดพี่ขนาดนอนยังเหนื่อยเลย
<laughs> นอนเล่นหำยังเหนื่อยเลย
ครับ นอนเล่นกระโดดตัวเอง
<laughs> อันนี้เท่าไหร่นี่2.7 เมตรป่ะ
2 เมตร 7ครับ
สปุยว่า ขนาดไหน สวย
2 เมตร 7แล้วพี่กำลังพอดี8มันใหญ่ไป มองดูมันใหญ่ๆไงพี่มันเหมือนกับคนอ้วนอ่ะ
เหรอ เนาะ
อันนี้อะไรของคันแดงนี่เลย
เพื่ออะไรนี่เพื่อ เนี่ยเพื่อ <laughs> ดราม่าอีก
ผมว่า
เอา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
บอก ประโยชน์มันก่อนเอา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดเพื่ออะไรสวยมั้ง
บอกประโยชน์มันก่อน เหรอ
อาจจะสวยด้วยกันหินด้วยหรือเปล่า
ฮะกันหิน
เน้น กันหินกระเด็นใส่คนหลังหรือเปล่า
นี่
หรือไม่ก็
อันนี้มันอยู่ข้างหน้าดิไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่กลัวข้างหลังแซงไงเพราะเวลาขับมา
อ๋อ
มีรถขับตามไหมเขาจะมองทางไม่เห็นกันแซง
สปูดพูดมีเหตุผล เห็นผมเห็นดราม่าใน TikTok ไอ้นี่แหละนี่
กันแซงพี่
เขาพิมพ์ว่าเพื่อ
ผมว่าต้องกันแซงเนี่ย
กันแซงเหรอ
แมน
อ๋อ กันแซงนะครับสปูดบอกไอ้นี่เพื่อกันแซง โอเคครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
โอ้ตัวนี้2 เมตร 8ตัวนี้ไม่ใช่2
2 เมตร
เมตร 7ครับ5 มิลเอง
8 สปูดบอกกันแซงนะครับนี่
ครึ่งเซนเอง ไม่เป็นไรได้อยู่ครึ่งเซน
ได้อยู่
ได้เบิร์ด
ได้เบิร์ดได้เบิร์ด
ได้เบิร์ด ผู้ใดนะเดี๋ยว ได้เบิร์ดผู้ใดนะ
ส่งงานวันไหนเนาะคันนี้นี่
ผู้ใดว่า
ไม่รู้จะต้องทำสีใหม่หรือเปล่านะ
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดนี่เออตะมุดตะมุด ตะมุด ตะมุดบอกได้เบิร์ด
ได้เบิร์ดได้เบิร์ด โอ้คันนี้เขาจะใส่กากเพชร โอ้นี่ใส่แล้วเหรอกากเพชรนี่ ฮะ นี่นะ เหมือนมีกากเพชรอยู่ดิ โอ้นี่มันต้องใส่อย่างนี้นี่ สวยเลย เป็นไงพี่งานเยอะไหมฝั่งนู้น
ช่วงนี้ไม่ทันเลยครับ
ไม่ทันเลยทำไม่ทันเลย
คิวอยู่ประมาณกลางเดือนพฤษภา
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ